พี่พยายามเลือกไม่ใส่กางเกงขาสั้นเนาะไม่งั้นมันจะเหมือนฟุตบอลมากเกินไป สมมติถ้าเราวางเสื้อเป็นหลักใช่ไหมพี่ก็จะดูว่ามันมีส่วนไหนของเสื้อที่มันมีสีอื่นนอกเหนือจากสีพื้นไหมเหมือนชุดเนี้ยมันมีสีขาว พี่ก็แค่เอากางเกงสีขาวมา หลักการพี่มันคือแค่นั้นเลยก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วที่อาร์มบอกว่าโดนล้อเนี่ยคือไปแต่งยังไงไหนบอกพี่หน่อยเอามาแชร์กันหน่อยที่อยากรู้
อ๋อผมก็ใส่เสื้อบอลนะครับแล้วก็ใส่กางเกงเจเจครับ
ว่าสมควรแล้วมันไม่ได้เสื้อบอลของเกงเจเจไม่ได้คือมันเหมือนเป็นธีมงานวัดไปมัน
พี่ต้อมผมใส่เสื้อบอลไปเที่ยวกับเพื่อนอะโดนล้อโดนแซวยับเลยพอมีเทคนิคอะไรในการ match ชุดกับเสื้อบอลไปเที่ยวบ้างไหมครับ
เวลาเลือกอ่ะพี่ก็จะเลือกแบบตามสีง่ายๆเนาะเดี๋ยวลอง match ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะอธิบายแบบให้เห็นภาพละกันว่ายังไงแต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกแบบชุดแมนยูฤดูกาลนี้เนาะเป็นชุดเหย้าชุดเยือนแล้วก็ third kit เนาะว่าเออแบบแต่งยังไงแต่ก็เหมือนเดิมนะครับมันเป็นแบบความชอบส่วนบุคคลเอามาแชร์ๆกันเนาะเผื่อชอบเอาไปใช้กันได้นะเดี๋ยวไปตามไปดูกันว่าจะ match ยังไงบ้างเนาะโอเค นี่ก็จะเป็นแบบลุคแรกเนาะอันนี้เป็นชุดเอ่อชุดเหย้าของแมนยูเนาะคือพี่อ่ะก็ไม่ได้แบบแต่งอะไรเวอร์วังอลังการแบบหรูหราเนาะคือแค่เหมือนประมาณ match มากกว่าโดยที่พี่พยายามเลือกไม่ใส่กางเกงขาสั้นเนาะไม่งั้นมันจะเหมือนฟุตบอลมากเกินไปเนาะก็ดูง่ายๆคือพี่จะดูแบบดูว่ามันมีสมมุติถ้าเราวางเสื้อเป็นหลักใช่ไหมเวลาเราแต่งตัวเวลาพี่แต่งตัวพี่วางเสื้อเป็นหลักพี่ก็จะดูว่ามันมีส่วนไหนของเสื้อที่มันมีสีอื่นนอกเหนือจากสีพื้นไหมเหมือนชุดเนี้ยมันมีสีขาวพี่ก็แค่เอากางเกงสีขาวมาต่อมาพี่ก็จะเลือกรองเท้าที่ใกล้เคียงกับสีขาวมากที่สุดถ้ามีรองเท้าสีขาวรองเท้าผ้าใบก็จะใส่รองเท้าสีขาวหลักการพี่มันคือแค่นั้นเลยก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เสื้อสีแดงมันมีแบบตรงนี้สีขาวเราก็เลือกกางเกงสีขาว ต่อไปก็เป็นชุดเยือนชุดเยือนก็สีเข้มๆแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงโลโก้อะไรพวกนี้เขาจะทำเป็นเหมือนสีเงินเงาๆก็เลยเลือกกางเกงออกแนวแบบสีเทามีแต้มขาวมานิดนึงเนาะให้มันดูแบบสว่างๆคล้ายๆตรงนี้คือหลักการที่ผมแต่งอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันเลยจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ชุดบอลด้วยครับแทบจะแบบทุกชุดเลยจะคล้ายๆกันหมดเลยเนาะก็แบบใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้กันได้เนาะอันนี้คือแบบอย่าดราม่าอย่าตำหนิเนาะอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะเอามาแบบไอเดียได้ก็เนี่ยครับเสื้อพอเราวางเสื้อเป็นหลักเสร็จปุ๊บต่อมาเราก็ดูว่ามีสีอะไรใกล้เคียงเราก็เลือกกางเกงกางเกงเสร็จปุ๊บรองเท้าผมก็จะเลือกสีรองเท้าแบบสีเทาอ่อนๆอะไรเงี้ยมาใส่ คล้ายๆกันตรงนี้ก็เป็นปกก็ทำให้เรียบร้อย ส่วนตัวเสื้อตรงเนี้ยปกติถ้าผมใส่เสื้อเชิ้ตเนาะผมก็จะยัดเข้าไปข้างในแต่เนี้ยเป็นเสื้อบอลเนาะบางทีแบบมันมีรายละเอียดตรงชายเนี่ยเราก็อยากจะปล่อยให้เห็นประมาณนี้แบบ สบายๆแบบไม่ได้แบบหรูหราทางการอะไรขนาดนั้นก็แบบสบายๆแต่ว่าเป็นสไตล์ที่ต่างกันเวลาแบบใส่เสื้อฟุตบอลจับคู่กับอย่างอื่นโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นกางเกงขาสั้น ก็ต่อไปนะครับก็เป็นชุดสุดท้ายเนาะเป็น third kit ของแมนยูนะครับอันนี้ก็มันก็จะเป็นสีขาวเนาะแต่สีดำแต่ผมไม่ได้ใส่สีดำมาเนาะผมเห็นมันมีแบบเป็นแถบแดงตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบกิมมิคเล็กๆก็เลย เลือกเป็นสีเอ่อกางเกงสีแดงก็ไม่ได้เนาะอันนี้ก็ดูแบบดูบันเทิงไปนิดนึงก็เลยเป็นแบบกางเกงแบบสีแบบเลือดหมูแบบนี้นะครับนี่ ก็ตัดกันนะครับ อันนี้ขาก็เป็นพับเนาะ เพราะเวลาเราใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว ไอเนี้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าสีแดงก็ได้เนาะ เออ ปกติอะเวลาผมเลือกรองเท้าผมก็จะเลือกแบบไม่ใกล้เคียงกับกางเกง ก็ใกล้เคียงกับเสื้อ แต่เนี้ยถ้าเลือกเอ่อรองเท้าสีแดงอ่ะมันอาจจะแบบหายากที่จะเข้ากัน ก็เลยอาจจะต้องมากลับมาที่เสื้อก็จะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบสีขาวนะ เออ ก็ใส่กัน คราวเนี้ยก็ปล่อยเสื้อเหมือนเดิมเนาะ จะได้เห็นรายละเอียดชายเสื้อ คราวเนี้ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเออแบบบางทีมันอาจจะดูแบบทำให้ขาสั้นเวลาปล่อยชายเสื้อเนาะ แต่ว่าผมต้องบอกว่าเสื้อกีฬาผมจะใส่อะไรที่แบบมันโคร่งๆให้มันสบายๆอยู่แล้ว ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ดูออกมาสวยอะไรมากหรอก แต่มันก็แบบเออมันเป็นการแมทช์มากกว่าเนาะ เออประมาณนี้นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้แมทมันอาจจะแบบยาวๆหน่อยก็ ผมมันเป็นเสื้อบอลอย่างเงี้ย เออมันก็แบบใส่สบายๆนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือชุดทั้งหมดของแมนยูเนาะ ก็ หลักการเวลาแต่งอ่ะของผมมันก็คล้ายๆกันหมดแหละ มันไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อฟุตบอลหรอกเนาะ นี่คือเอามาใส่ให้ดูมาแชร์ๆกันเนาะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ แล้วที่อาร์มบอกว่าโดนล้อเนี่ยคือไปแต่งยังไงไหนบอกพี่หน่อย เอามาแชร์กันหน่อยที่อยากรู้
อ๋อผมก็ใส่เสื้อบอลนะครับแล้วก็ใส่กางเกงเจเจครับ
ก็สมควรแล้ว มันไม่ได้ เสื้อบอลของเกงเจเจไม่ได้ คือเสื้อบอลมันก็จะมีลายของมันอยู่แล้วใช่ไหม เออรายละเอียดของมัน แล้วเราไปใส่กางเกงเจเจที่แบบ ลายอีก อันนั้นมันก็เหมือนกับมันเหมือนเป็นธีมงานวัดไป มันดูแบบรกเยอะไปหมดทุกอย่าง บางทีข้างบนมันเยอะแล้วอ่ะ ข้างล่างเราก็ต้องเรียบๆ คือไม่ได้หมายความว่าใส่เยอะมันผิดเนาะ แต่ถ้าแบบถ้าเราอยากให้มันดูแบบพอดีพอดีก็อาจจะประมาณนี้ อาจจะเยอะส่วนหนึ่งน้อยส่วนหนึ่งประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแบบผมเอามาแชร์เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนาะ ผมก็แบบตั้งหลักเป็นชุดแมนยูของฤดูกาลนี้สามอันเนาะ แล้วก็หลักการมันอาจจะคล้ายๆกันหมดเนาะ เป็นการแบบแมทสีหาสีให้แบบเข้ากันประมาณนี้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือบางคนอ่ะ ถ้ากลัวว่าขาสั้น ผมแนะนำให้แบบยัดเข้าไปในกางเกง แต่ด้วยความที่เวลาผมใส่เสื้อกีฬาเสื้อฟุตบอลอย่างเงี้ย ผมเน้นแบบสบายๆ ไม่ได้ให้อึดอัด ก็เลยจะปล่อยเนาะ มันก็จะแบบออกมาประมาณประมาณแบบนี้ เน้น เน้นสี เน้นโทนให้มันแมทช์กันมากกว่านะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ถือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันละกัน หรือใครที่มีไอเดียดีกว่า ใครแต่งอะไรยังไงกับเอ่อเสื้อบอลของตัวเอง มีไอเดียที่แบบมาแชร์เผื่อผมไปลองใช้บ้าง ก็มาแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเนาะ เดี๋ยวมีอะไรมาแชร์กันอีกรอบหน้านะครับ มีไอเดียอะไรมาบอกเนาะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันรอบหน้าครับ บ๊ายบาย